ติดธงชาติไทยบนรูปโปรไฟล์ในแอป LINE ครับ จากที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาสอบถามกันเดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดให้นะครับ และที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งของธงชาติได้อีกด้วย สามารถปรับขนาดได้ด้วย วิธีการขั้นตอนแรกกดเข้าไปยังแอป LINE ครับ กดมายังหน้าหลัก หลังจากนั้นครับให้เรากดมาที่โปรไฟล์ครับ ให้เราเลือกมาที่รูปโปรไฟล์ครับ
กดแก้ไขมุมบนขวา
กดเลือกรูปและวิดีโอครับ ให้เราเลื่อนหารูปที่เราต้องการครับ เมื่อเราได้รูปที่ต้องการเสร็จแล้ว ให้เรามาปรับขนาด เมื่อเราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วครับ ให้เรากดต่อไปครับ ให้ดูมุมบนขวาครับ กดไปที่สติกเกอร์ หลังจากนั้นครับ ให้เราเลื่อน spacebar ด้านล่าง ดูที่เป็นรูปธงชาติก็ได้ครับ ให้เราเลื่อนหาธงชาติไทยครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปครับ หน้านี้เราสามารถที่จะตั้งค่าปรับขนาดเลื่อนตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการเลย เมื่อเราได้ตำแหน่งและรูปภาพที่เราต้องการเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้เรากดเสร็จสิ้นครับ กดเสร็จสิ้นอีกหนึ่งครั้ง แค่นี้เราก็จะได้รูปโปรไฟล์พร้อมกับติดธงชาติไทยในแอป LINE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ความรู้และทริคดีๆมีอยู่เยอะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะ J9 บริการด้วยใจไม่ทิ้งกันครับ